เอาลุงซักลุงนั่งทำอะไรนะ
เอาไอ้หนุ่มลุงมาดูข้าวดูสินี่ ดูให้ลุงหน่อย
ข้าวปนใช่ไหมลุง
มันเป็นข้าวปนข้าวพันธุ์อะไรไม่รู้ดูให้หน่อยลุงสิ
โอ้ลุงข้าวปนแบบนี้ไม่ได้แล้วนาผมก็เคยมีปีที่แล้วไปขายที่โรงสีก็ขายไม่ได้ลุงได้ข้าวพันธุ์มาแต่ไหนเนี่ย
ลุงก็ใช้พันธุ์เดิมของลุงแล้วบนยุ้งมา10 ปีแล้วมั้ง
อ๋อไม่ได้แล้วลุงลุงต้องเปลี่ยนพันธุ์ข้าวแล้วข้าวปนอะไรขนาดนี้นี่ นาผมปีนี้น่ะไม่มีแล้วนะ
เองทำไงวะ
ผมอาจได้เปลี่ยนข้าวพันธุ์แล้วไปเอาข้าวพันธุ์จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์มา ข้าวเขาคุณภาพดีปนแบบนี้ไม่มีเลยขายราคาก็ดี มีแต่คนอยากได้
จริงเลย
ผมใช้น่ะข้าวไม่มีพันธุ์ปนแบบนี้แล้วลุงผมก็เคยปนแบบนี้เหมือนกันผมเปลี่ยนพันธุ์ข้าวแบบนี้ไม่มีแล้ว
เต็มนาเลยนี่เห็นไหมนี่
โอ้
ดูสิ
ปีที่แล้วข้าวผมก็แบบนี้เลยลุงผมได้เปลี่ยนพันธุ์สบายแล้วปีนี้
ทุกนะเป็นชาวนานี่สงสัยลุงต้องเปลี่ยนแล้วแหละจะได้ขายได้ราคาได้ราคาดีมันเอง
ไปผมพาไปซื้อพันธุ์ข้าวใหม่
ไปดีเหมือนกันไปเลย
ไอ้ลุง
ไปเลย
นี่ไงลุงถึงแล้วศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์
มันก็มาอยู่ไกลจากบ้านลุงเลยนะ
ครับไม่ไกลครับที่นี่นะมีการจัดการเมล็ดพันธุ์ที่ดีมีห้องปฏิบัติการที่ดีและมีโรงงานที่ทันสมัยด้วยครับครับถึงแล้วสถานที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยครับ
พันธุ์ข้าวสุรินทร์ของเราอะค่ะมีอยู่ 2,000 นะคะมีขาวดอกมะลิ105นะคะแล้วก็กข15นะคะราคากิโลกรัมละ25 บาทค่ะกระสอบหนึ่ง625 บาทนะคะถ้าซื้อ 5,000 บาทขึ้นไปลด 5% นะคะ
เดี๋ยวลุงซื้อกระสอบหนึ่งก่อน
ค่ะได้ค่ะค่ะ
เป็นไงลุงง่ายไหม
เจ้าหน้าที่เขาบริการดีตัว
ในดีครับเดี๋ยวไปเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวกันครับ
โอเคไปเลย
เดี๋ยวเมล็ดข้าวพันธุ์ดีแล้วกลับบ้านไก่ลุงอย่าลืมตรวจตัดพันธุ์ปนด้วยนะจะได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวดีๆไปใช้ปีหน้ากัน